เรื่องของน้ำมันนั้นในขณะนี้มีสัญญาณที่ชัดเจนขึ้นเป็นลำดับนะครับว่าเราคนไทยนั้นโอกาสที่จะใช้น้ำมันในราคาที่ถูกลงคงจะเป็นไปได้ยากยิ่งแต่ขณะเดียวกันแนวโน้มที่จะต้องใช้น้ำมันในราคาที่สูงขึ้นนั้นดูจะมีความเป็นไปได้สูงขึ้นนะครับ เรื่องหนึ่งนั้นแน่นอนครับเรื่องของราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกที่ตอนนี้ปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นน้ำมันที่ตลาดไนเม็กซ์ของสหรัฐนะครับที่เรียกกันว่าเป็นน้ำมัน West Texas Intermediate หรือว่า ดับเบิลยู ที ไอ รวมทั้งน้ำมันที่ตลาดลอนดอน นะน้ำมัน Brent นะก็ตอนนี้ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าเหรียญขึ้นนะครับส่วน ดับเบิลยู ที ไอ ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้า กำลังจะได้เห็นหนึ่งร้อยสิบเหรียญน้ำมันดูไบเองก็ทะยานขึ้นตาม น้ำมันที่สำคัญของโลกทั้งสองตลาดนะครับก็คือทั้ง Brent แล้วก็ ดับเบิลยู ที ไอ ก็ฉุดให้ราคาน้ำมันดูไบ ที่ตลาดสิงคโปร์ซึ่งเป็นราคาน้ำมันที่ทางบ้านเรายึดโยงอยู่นะครับเราก็จับราคาความเคลื่อนไหวของที่ตลาดสิงคโปร์ เป็นตัวที่กำหนดราคาน้ำมันขายปลีกภายในบ้านเรา ปัจจัยที่ทำให้ราคาน้ำมันในตลาดโลกขยับตัวสูงขึ้นนั้นนอกจากจะมีเรื่องของสถานการณ์ อาจจะเรียกได้ว่าเป็นสถานการณ์ที่อาจจะนำไปสู่สงคราม นะระหว่างอิหร่านกับชาติตะวันตกนี่ก็เป็นปัจจัยหนึ่งแหละครับเพราะว่า อย่างล่าสุดนี้ทางคณะผู้สังเกตการณ์ เรื่องของ นิวเคลียร์ที่สหประชาชาติส่งเข้าไปในอิหร่านนั้นก็กลับมารายงานนะครับว่าอิหร่าน มีการพัฒนาเรื่องของนิวเคลียร์จนกระทั่งน่าจะมีศักยภาพที่จะผลิต อาวุธนิวเคลียร์ได้นะครับซึ่งก็ทำให้อาจจะเป็นข่าวสารที่นำไปสู่การโจมตีอิหร่านไม่ว่าจะเป็นโดยกองทัพของอิสราเอลหรือว่าของชาติตะวันตกใดก็ตามนะครับและว่าหากมีสถานการณ์ความไม่สงบ หรือว่ามีสงครามเกิดขึ้นนั้นการปิดช่องแคบฮอร์มุส ก็มีความเป็นไปได้สูงเพราะฉะนั้นการที่จะทำให้เส้นทางลำเลียงน้ำมันสำคัญ ที่จะลำเลียงน้ำมันออกจากย่านตะวันออกกลางไปสู่ตลาดโลกนั้นก็จะมีปัญหานะครับอุปทานของน้ำมันก็จะเกิดการชะงักงันอันนี้เป็นปัจจัยทางด้านจิตวิทยาที่ดันให้ราคาน้ำมันขยับขึ้นไปสูงเขาบอกว่าราคาน้ำมันในขณะนี้มีการปั่นราคากันเพราะว่าให้เรื่องของการเพิ่มความเสี่ยงหรือว่าที่เรียกกันในภาษาอังกฤษว่าค่า risk premium นั้นอยู่ที่ไม่ต่ำกว่า สิบถึงสิบห้า เหรียญนะครับหมายความว่าจริงๆแล้วราคาน้ำมันในตลาดโลกในขณะนี้ไม่ควรจะเกินหนึ่งร้อยเหรียญนะครับเพราะว่าลบค่า risk premium ลงไป สิบถึงสิบห้า เหรียญ แต่ว่าปั่นราคากันขึ้นมาเพราะความวิตกกังวลว่าจะเกิดสถานการณ์สงครามโดยเฉพาะกับอิหร่านซึ่งเป็นประเทศที่ส่งออกน้ำมันเป็นอันดับสองในย่านภูมิภาคตะวันออกกลางนะครับหรือว่าเป็นอันดับสามของโลก นะจะเป็นรองก็แต่เพียงสหรัฐอเมริกาแล้วก็ซาอุดีอาระเบีย คราวนี้สัญญาณดังกล่าวที่ราคาน้ำมันในตลาดโลกสูงขึ้นนั้น มาเกี่ยวพันกับเรื่องของราคาน้ำมันขายปลีกในบ้านเราอย่างไรนะครับก็ปรากฏว่าล่าสุดนี้ ทางผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนพลังงานหรือว่าสนพ.ออกมาประกาศชัดเจนนะครับ ว่ากองทุนน้ำมันของเราขณะนี้ติดลบอย่างหนักติดลบไม่น้อยกว่า สองหมื่น ล้านบาทแล้วก็มีความจำเป็นที่จะต้องกู้เพิ่มอีก หนึ่งหมื่น ล้าน หนึ่งหมื่น ล้านนั้นกู้ไปแล้วนะครับแล้วก็จะต้องกู้เพิ่มอีก หนึ่งหมื่น ล้านเพื่อมารักษาสภาพคล่องเพราะว่าปัจจุบันนั้นเอาเฉพาะกองทุนน้ำมันซึ่งดูแลในเรื่องของก๊าซ แอล พี จี ที่เราใช้กันอยู่ในครัวเรือนนะครับ เราเก็บเงินเข้ากองทุนนั้นเนี่ยโดยการเก็บจากเบนซินและแก๊สโซฮอลที่เราใช้กันอยู่เนี่ยลิตรละสองบาทนะครับเก็บเข้ากองทุนเพิ่งจะกลับมาเก็บเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งบาทนะเดิมนี่เก็บเหลือหนึ่งบาทแล้วก็เพิ่งจะกลับมาเก็บเพิ่มอีกหนึ่งบาทเป็นสองบาทเมื่อประมาณสัก หนึ่งเดือนที่ผ่านมานี้เองนะครับ แล้วก็ดีเซลนั้นก็เก็บอยู่หกสิบสตางค์ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ทั้งเบนซินแก๊สโซฮอลแล้วก็ดีเซลที่เราเก็บอยู่ในอัตราประมาณนี้ทำให้ทางกองทุนนั้นมีรายรับอยู่ปัจจุบันนะครับเดือนละ สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาทแต่ว่าเงินจากกองทุนนี้จะต้องไปอุดหนุนเรื่อง แอล พี จี แอล พี จี หรือว่าแก๊สหุงต้มที่เราใช้กันหรือว่าบรรดารถยนต์ก็อาจจะมีการไปติดตั้งเพื่อใช้กันอยู่นั้นนะครับ ปัจจุบันราคาก็ขยับขึ้นมาจากเดิมเจ็ดร้อยตอนนี้ขายกันอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญต่อตันแล้วก็เรียกว่าขึ้นอย่างน่าตกใจนะครับปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ แก๊ส แอล พี จี ปรับขึ้นอย่างมากมายนั้นนอกจากจะเป็นเรื่องของอิหร่านแล้วญี่ปุ่นยังเป็นปัจจัยด้วยนะครับเพราะว่าญี่ปุ่นเองปิดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ค่อยๆทยอยปิดแล้วก็หันมาซื้อพวกแก๊สธรรมชาติน้ำมันเตาซึ่งก็จะมีผลกระทบไปถึงราคาของบรรดาแก๊สธรรมชาติแล้วก็น้ำมันเตารวมทั้ง แอล พี จี นะครับซึ่งก็ใช้ตัววัตถุดิบที่เหมือนเหมือนกันดันราคาพวกนี้ขึ้นไปสูงนะ ปัจจุบันเราต้องอุดหนุนเฉพาะในส่วนของ แอล พี จี โดยใช้เงินของกองทุนน้ำมัน ไปอุดหนุนนั้นเนี่ยก็ตกเดือนละ สี่พัน ล้านบาทนะเพราะฉะนั้นเอาตัวเลขมาดูนะครับมีรายรับจากการเก็บเงินเข้ากองทุนจากเบนซินแก๊สโซฮอลสองบาทนะครับต่อลิตรแล้วก็ดีเซลหกสิบสตางค์ต่อลิตรเก็บได้เดือนละ สองพันหนึ่งร้อย บาทแต่อุดหนุน แอล พี จี นะ อุดหนุนน้ำมันอะไรต่างๆเรียบร้อยเนี่ย สี่พัน บาท สี่พัน ล้านบาทต่อเดือนขาดทุนทุกเดือนครับเพราะฉะนั้นก็มีความเป็นไปได้ที่จะต้องเก็บเงินเข้ากองทุน เพิ่มเติมเพื่อที่จะทำให้ยังพอจะมีสภาพคล่องที่จะหมุนเวียนไปนะครับคราวนี้สิ่งที่น่าวิตกกังวลก็คือว่าจากนี้ไปจากน้ำมันดีเซลเราเคยลดเรื่องของภาษีสรรพสามิตจริงๆจะต้องเก็บภาษีสรรพสามิตอีกห้าบาทนะครับสำหรับน้ำมันดีเซลแต่ว่าในสมัยรัฐบาลชุดที่แล้วก็มีการลดให้นะไม่เก็บเพื่อที่จะตรึงราคาน้ำมันดีเซลไม่ให้เกินลิตรละสามสิบบาทแต่ตอนนี้ก็ขยับเลยไปแล้วนะครับ อันนี้ปัญหาก็คือว่ารัฐบาลชุดปัจจุบันก็ได้ต่ออายุเรื่องของการไม่เก็บภาษีสรรพสามิตไปให้อีกหนึ่งเดือนนะครับก็คือในเดือนมีนาคมก็เท่ากับว่า หลังจากสิ้นสุดเดือนมีนาคมหรือว่าเดือนหน้าที่จะถึงนี้เมษายนจะเก็บหรือไม่ถ้าเก็บจะต้องเพิ่มอีก เดือนละเท่าไหร่อันนี้ก็จะเป็นโจทย์ที่รออยู่ข้างหน้านะครับถ้าเก็บเพิ่มเข้ามาเพื่อที่จะมาชดเชยรายได้จากภาษีอากรที่รัฐบาลจำเป็นจะต้องมีรายจ่ายเพื่อไปฟื้นฟูประเทศ ปัญหาก็คือว่าถ้าเก็บเพิ่มอีกหนึ่งบาทราคาน้ำมันดีเซลก็จะต้องขยับขึ้น นะแล้วก็ขณะเดียวกันราคาน้ำมันตลาดโลกก็อาจจะขยับขึ้นนะครับตอนนี้เอาว่าเรา สิ่งที่น่าวิตกก็คือประเมินกันว่าราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกอาจจะขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญต่อบาร์เรลซึ่งก็หมายความว่าเบนซินจะต้องอยู่ที่ลิตรละประมาณเกือบเกือบห้าสิบบาท นะส่วนน้ำมันดีเซลนั้นก็ประมาณสามสิบหกบาทนี่คือสถานการณ์ที่เราต้องเตรียมรับมือกันครับแล้วก็จะมีแนวทางหรือว่าจะมี แนวเรื่องที่จะต้องดำเนินการกันอย่างไรนั้นเนี่ยก็เป็นข้อที่ต้องพิจารณาเพราะว่าขณะนี้กลไกต่างๆหรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนั้นต้องเรียนว่าที่จะมาทำให้ราคาพลังงานถูกนั้นน้อยมากครับเราไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะไปทำอย่างนั้นได้แต่ว่าเมื่อราคาเพิ่มขึ้นไปเราจะตั้งรับกันอย่างไรจะปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตกันหรือไม่อย่างไรอันนี้คือโจทย์ที่จะต้องขบคิดครับนี่ก็คือเรื่องที่สองที่วันนี้เรามาถอดสลักกันเดี๋ยวไปพักกันสั้นๆครับเดี๋ยวกลับมาช่วงสุดท้ายครับ
สนับสนุนรายการโดย ปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม.